นิสสัน ALMERA พันเทอร์โบ ปี 21 จดทะเบียนปี 22 นะคะ เลขไมล์เพียง 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะคะ คันนี้ได้กล้องรอบคันนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ 419,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถสภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพไม่แพ้ป้ายแดงเลย รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิป รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่1คันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นตัวนิสสัน ALMERA พันเทอร์โบปี 2021 จดทะเบียนปี 22 นะคะ รถมือเดียวนะคะ สีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงาน ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้นะ ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนค่างวดเดือนเมษายนเลยนะ และยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ สูงสุดถึง 274 รายการเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ลูกค้าสภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะ สภาพสวยเนียนกริบมากนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย 2 ขอไข่ผอพึ่ง 3815 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ดีไซน์เป็นรังผึ้งตัดด้วยขอบโครเมียมนะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้ามีในส่วนของกล้องหน้ารถมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ จะซ่อนอยู่ตรงด้านหน้านะคะ ใต้กันชนด้านหน้านะลูกค้าบนโลโก้เนี้ยคือจะมีกล้องซ่อนอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ฟังก์ชันมาเต็มกล้อง 360 องศา หรือว่ากล้องรอบคันกันไปเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มนะ เป็นรถสีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ราคาป้ายแดงนะคะ ลูกค้าเปิดตัวอยู่ที่ 629,000 บาทนะ วันนี้มาซื้อกับเพชรยนต์นะคะ เหลือเพียง 410,000 บาทเท่านั้นถูกกว่าป้ายแดง 619,000 บาทเลยนะ ลูกค้าประหยัดเงินไป 200,000 บาทเลยนะคะ ได้รถสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะ ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ เป็นไฟแบบ LED ไฟ daytime นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยโคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ลูกค้ายางเนี่ยมาพร้อมกับตัวรถเลยนะ ปี 21 นะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย สันเหลี่ยมโคมป่งซุ้มล้อมีให้เห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างให้ลูกค้าสวยๆ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกหน้ารถนะคะ เดิมแท้จากโรงงานโลโก้นิสสันมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ราคาค่าตัวนะ 410,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี 2021 จดทะเบียนปี 22 นะคะ เลขไมล์ 40,000 โลเท่านั้นนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้าง มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ด้านข้างมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ คันนี้ได้กล้องรอบคันเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมเลย กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ โลโก้นิสสันมีติดให้เห็นชัดเจน มือจับประตู4ด้านนะคะ ติดในส่วนของกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวกุญแจเป็นระบบ Smart Entry นะคะ เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เขาจะมีตัวปุ่มกดให้เรากดปลดล็อกได้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ สวยมากเลยนะ ภายในไม่ช้ำเลยนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ ได้เป็นฟิล์มยี่ห้อไฮคูด้วยนะ โลโก้ฟิล์มมีให้เห็นชัดเจนนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะแอร์นะคะนี่ปรับขึ้นลงได้ปกติเลยนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่เพียง 47,743 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะ ส่วนปุ่มสตาร์ทนะคะ หรือว่าปุ่ม Engine Start นะคะ ของคันนี้เขาจะอยู่ตรงแท่นเกียร์นะลูกค้า อยู่ตรงแท่นเกียร์นี้นะคะ ลูกค้าข้างในเนาะตอนแรกที่นัดมาเปิดรถดูก็งงเหมือนกันนะว่าปุ่มสตาร์ทหายไปไหน อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ นี่ฟังก์ชันเนี่ยได้มาครบเลยลูกค้าขาสภาพสวยๆเลยนะ กล้องรอบคันนะคะ เลขไมล์ 40,743 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ได้จอ Android นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่องศาการมองนะคะ 360 องศาก็คือมองได้รอบคันเลยนะ คันนี้มีกล้องรอบคันนะคะ ตัวแอร์นะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เสียบสาย AUX USB ได้นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้อีกด้วยนะคะ ภายในเนี่ยสวยมากลูกค้าไม่ช้ำเลยนะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ให้ดูสำเนารถได้เลยนะ เดี๋ยวเอาสำเนาให้ดูนี่ คันนี้นะคะ นี่นิสสัน ALMERA 3815 นะคะ ลูกค้านี่ มือแรกนะคะ เป็นชื่อบุคคลนะ แล้วมือที่ 2 ก็คือโอนเข้าเพชรยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถมือเดียว สภาพสวยเลยนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้น 6,900 บาทเท่านั้นนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะ two-tone นะ สีดำตัดด้วยสีเบจด้านข้างนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้า เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ เบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ชัดเจน หัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หรือว่าตัวแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดเลย ลูกค้าเช็คประวัติของศูนย์นิสสันได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ การันตีให้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เช็คประวัติได้เลยนะ หรือถ้าตรวจสอบเจอนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเป็นเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยและน่าใช้มากๆเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างนะคะ นั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังได้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำ ไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ คันนี้สภาพน่าใช้มากๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะ เป็นตัวนิสสัน ALMERA พันเทอร์โบนะคะ ปี 21.22 ราคา 410,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงเนี่ย 200,000 บาทกันเลยทีเดียวนะลูกค้า คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะคะ ตัดด้วยขอบสีดำนะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ป้ายทะเบียนนี้นะคะ 2ขอไข่ผอพึ่ง 3815 กรุงเทพมหานคร มีกล้องด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยว่ากล้องรอบคัน กระจกด้านหลังนะคะ ก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยๆ น่าใช้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง บอดี้กว้างนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงาน เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆ ไม่มีรอยไขเลยขยับเขยื้อนรูน็อตกลมๆ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆเลยลูกค้าขาคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะคะ ตัวคานด้านหลังไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ส่วนบอดี้ด้านล่างคันนี้นะคะ จะเป็นชุดซ่อมยางนะคะ คันนี้เป็นชุดซ่อมยางให้นะคะ ไม่มีล้ออะไหล่นะ เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ บอดี้เดิมๆนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะ การันตีให้เลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยลูกค้าค่ะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ แทบจะไม่มีตำหนินะเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวยๆเลยลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ ให้ดูอีกหนึ่งฝั่งนะคะ กล้องนะคะ รอบคันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะ นัดยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 3 สูบ 1,000 ซีซี 100 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงาน มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ สภาพเดิมๆเลย พวกเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ หรือว่าส่องดูหัวน็อตแก้มด้านในนะคะ ลูกค้าสีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยไขเลยนะคะ สภาพเดิมๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หรือว่าตัวคานด้านหน้านะคะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอสติกเกอร์คำเตือนติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขเช่นกันนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะ รับรองนะคะว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆ สภาพป้ายแดงนะคะ ไปใช้งานกันเลยนะ กับตัว Nissan Almera 1.0 Turbo นะคะ ปี 21 จดทะเบียนปี 22 เลขไมล์เพียง 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยมาครบเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 410,000 บาทเท่านั้นนะ ถูกกว่าป้ายแดง 200,000 บาทเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ อยากได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อของนัดเลย 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ